คิวได้ โอ้ยเออลืม
นั่งอยู่ใกล้ๆนะ
มา
สวย
โอ้โหสัตว์เป็นแค่เป็นแค่ถังน้ำแข็งไอ้เหี้ย
สวย โอ้โห สวยว่ะ
ปาดเข้าไปเลยแบงค์ปาดเข้าไปเลยเออพยายามเล่นหลักๆอย่าไปชวนเออตรง
โอ้โหเหี้ย
หมุนตีพี่หลังโอ้แขนแขนไอ้สัตว์เอาตู้เย็น
โอ้โห
สูงสูง
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหในบ้านมีทวนมีหมัดหมอเกิดออโต้แล้ว ระวังมันเดินออกมานะ
พี่หลังเล่าพี่หลังไปไหนเล่าโอ้ยเหี้ย
หมอยหน้าบ้าน
อยู่ในบ้าน
สามห้าไม่ตาย
ไม่ติด
ล่วงมาแล้วเก็บไปหมดแล้วบ้านเคลียร์บ้านเคลียร์
ว้าวเพียบเลยครับ
ต่อเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกเลยออกเลยออกเลยพันพัน
พังหมด
ทำแดงจุด
ฉันจะมีแต่เธอคนเดียวเสมอ เข้ามาเลย เล่นเกมอยู่
ส่วนอยู่ในบ้าน
มาสิน้องหน่อย มาอีเหี้ยไม่โดน
ว่าไงจ๊ะ
เบอร์บิตอ โอ้ย
โอ้ท้อนไอ้เหี้ย
โอ้โหตัวบัก
เพียบเลย
ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ได้ก่อนเดี๋ยวพี่ได้ก่อนเดี๋ยวพี่ได้ก่อน เอา ไป เดี๋ยวสี่สิบ ไปต่อ
ฝั่งซ้ายทำข้าง ปล่อยเข้ามาเลย
ไว้
ไปไปไปบุกมัน
ว่าแล้วเล่นเกมอยู่
หนีไอ้สัตว์หนีหนีหนีเหี้ยไม่รอดอยู่ดี
เอา เหลือตัวหนึ่ง
พิษแล้วพิษมัน
โอ้
ไปไหนต่อไม่ไปร้าน
สวย
เออ
ไม่ไปร้าน
โอ้ยสอง
ระวังมันนั่นแหละ
โอ้ยแขนไอ้สัตว์
โอ้โห ดีเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยแข่งคืนว่ะ
โอ้โห
ได้
ไอ้ตัว สัตว์
แขนคนละช็อตเลย
แต่ส่วนมากจะเสียตังค์นะ
เหี้ยจังหวะเมื่อกี้แย่จัด กันกวางกำลังจะล้มเลยไอ้เหี้ย
หมอเกินออโต้นะ
คน
ชุดนี้กี่บาทพี่เขา
สองหมื่นกว่า
อ๋อเหี้ยแต่
แม่งตีไวมาหมดคุยแล้ว
สั่งประกอบอะพี่
ใช่ครับ
เกม สวย โอ้ยสะท้อน
เฮ้ยตังค์อยู่บนตู้เย็น
ครับผม
เดี๋ยวพี่
โอเคครับ
มาเดินมา โอ้ยแขน
โอ้โห เหี้ยจังหวะเหี้ยจริง
ส่งลูกไป เชิญเชิญเชิญมันปั้น
โอ้อะไรวะเนี่ย
เอาต้องปั้นมันนะ ขุนพล สวย
เดินติดกระถางไอ้เหี้ย
โอ้ ได้หันไปดู
ดาบหรือบ้าน
เฮ้ย
พังหมดด้วยพังหมดด้วย
อืม
โอ้ยสุนพลแอบดิสัตว์
ตีร้อยสี่
อ๋อ ตามมาแล้ว ไป แดงนะ
ทำแดงนี่ทำแดง
ฉันจะมี
โอ้ยยัดไม่สี่หมื่นดาบมันคือสยอง มันเจ็บมันเจ็บ ถูกไหม
มามามา
ตีไปนะช่วยตีกัน ถึงเลยถึงเลย ถึงถึงไว้ตรงนี้ถึงไว้ตรงนี้ อย่าถอยอย่าถอย
แกเรา
มามามา มาเด็กไอสัตว์มาเด็กวิ่งเข้ามาเด็กเหี้ย วิ่งเข้ามาเด็ก มา
เยอะเหลือเกิน
รวมไปหนึ่ง เออไหลไก่ไหลไก่ ไก่รวม
อ่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังร้อยดีซี เอาสวย ขุนพ้นกันขุนพ้นกัน
ตายตาย
สวย ไอ้วานไอ้วาน
มีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะอยู่บ้านเยอะจังเลย
สวย สวย
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่มีแก้
อืม
ผมนะผม
ปั้นอยู่แล้ว
แล้วเกิดเกิดแล้ว
ปั้นอยู่มาเลย
เกิดแล้ว
ปั้นมาเลย
ตาดอยู่สวยพี่ไอ้หมอยโอ้โห
โอ้ถอนอีกขี้
เฮ้ยสวยจัด
บอกไอ้ไอ้จิ้มไป
ปั้นว่างปั้นว่างปั้นเกิด
ไหนวะปั้นไม่เห็นปั้นอ๋อเห็นแล้วเสีย
เกมพิษเกมสวยไอ้เหี้ยเอ้ยตาย
โอ้โห
แม่งเหมือนพรหมลิขิตแต่เฮียเกิดมาพบเจอกัน
ผมก็โอ้เหี้ยคุณแจก
จังหวะ
หลุดเด็กสัตว์ไอ้หมอยอย่าเพิ่งเจ็บไม่เลยเลยไปนิดเดียว
ถอนวายเหี้ย
แปดสอง
โอ้ยเหี้ยสะท้อน ฟังหมดว่ะ
พี่มา
ไอ้เหี้ยนี่ไปสี่หมื่นห้าไอ้สัตว์แม่งเสือกแข็ง ติดทำแดงว่า
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านมีดาบขอนิน
มามามาลงบ้าง
สายสาย
อื้อหือ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
โอ้โหเหี้ยเอ้ยสะท้อนว่ะ สามร้อยแต้มมาแล้ว
น้ำแล้ว
โอ้โหโดนสิบสองไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ได้
ไม่แข็งไม่ติดสิบสอง
ไม่แดง
ไม่แดงว่ะเหี้ยแต้มแต้มมันนำแล้ว
มาล็อกเหี้ยบนบันไดเนี่ยเล่นไม่ได้สัตว์
โอ้ยสยองอีก
ทีเดียวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
พี่พี่พี่ไฟไปปั้นขวา
เจ็บมาก
รีบทำรีบท
รีบเปิดหมอเลย
ำรีบทำด่วน
ไป
ทำรีบท
เสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
ำโดนนำเจ็ดร้อยเลยวะ
สวย
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ถอยออกมาถอยมา
อื้อหือเหี้ย
สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้ว
เกมเข้าได้ป่ะ
เข้าได้ สบาย
โอ้โหโดนดิบสองที
โดนนำหกร้อยเลย
โอ้แข็งอีกสัตว์ ลุดลุดลุด
แต่ตายไปซะไอ้เหี้ย
โอ้
ตามไป
โอ้
โอ้โหไม่ทันไอ้เหี้ยตะกิวหันขวา
มาดิ
อ่อนล้มเหมือนกัน
สัตว์
โอ้แข็งอีกไอ้สัตว์ไอ้นะโดนพิษด้วยนะ
บ้านเต็มเลยหันน่าจะวิ่งออก จากบ้านมา ปั้นปั้น
อื้อหือสะท้อนอย่างนี้
ไอ้สัตว์แม่งหลบได้
อื้อหือ
เยอะจัด
หมดแล้วหมด โอ้โหสัตว์ไม่ได้เลย
อืม